ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอย ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง หกหนึ่ง หกหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบน เจ็ดสอง เจ็ดสอง รางวัลเลขสามตัวบน สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สรุปผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยเฉพาะกิจ รางวัลเลขสองตัวล่าง เก้าหก เก้าหก รางวัลเลขสามตัวบน แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เก้าสอง เก้าสอง รางวัลเลขสามตัวบน แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง หกหนึ่ง หกหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบน สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้นะครับ กับผลหวยฮานอย สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ